คืนนี้มาให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ ในขณะก่อนที่กำลังจะหลับนะคะพวกเรา ด้วยการ สร้างความรู้สึกดีๆ ก่อนที่จะหลับก็คือนั่นให้พวกเรานะคะ ยิ้มที่มุมปากแล้วก็ให้หลับไป พร้อมกับรอยยิ้มนั้นนะคะมิมี่ทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าสมองมันเบาก่อนที่เราจะหลับนะคะก่อนที่ตัวเองจะหลับเนี่ยรู้สึกว่ามันรู้สึกดีนะคะลองทำดูนะคะ อาจจะ ช่วย เพื่อนๆหรือใครบางคนที่ ชอบเป็นคน คิดเยอะ นะคะเพราะว่าการที่เรายิ้มที่มุมปากเนี่ยมันจะทำให้ สมองของเรานั้นมันรู้สึกโล่งเบานะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนว่า เรากำลัง ได้รับอะไรสิ่งดีๆ ขอให้นอนหลับให้ฝันดีค่ะ